สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำในเรื่องของการวัดปริมาตรนะคะ เราจะตวงของเหลวโดยใช้แก้วที่มีรูปร่างและก็ขนาดเดียวกันนะคะ แล้วเราก็จะเติมคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า หกสิบห้า ข้อ สอง พิจารณาการตวงของเหลวโดยใช้แก้วที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกันแล้วเติมคำตอบ ข้อหนึ่งนะคะ มีภาพมาให้นะคะ แล้วมีข้อความบอกว่าตวงน้ำสับปะรดจากขวดได้ แปด แก้ว ดังนั้นน้ำสับปะรดในขวดมีปริมาตรเท่ากับกี่แก้วนะคะ ตวงน้ำสับปะรดจากขวดได้ แปด แก้ว ดังนั้นก็จะมีปริมาตรเท่ากับ แปด แก้ว ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อสองนะคะ ตวงน้ำมะเขือเทศจากเหยือกได้ สี่ แก้ว ดังนั้นน้ำมะเขือเทศในเหยือกมีปริมาตรเท่ากับกี่แก้วคะ ตามจำนวนที่ ตวงได้เลยค่ะ ก็คือเท่ากับ สี่ แก้ว มาดูข้อสามค่ะ ตวงน้ำส้มจากโถแก้วได้ สิบห้า แก้ว ดังนั้นน้ำส้มในโถแก้วมีปริมาตรเท่ากับกี่แก้วคะ เก่งมากค่ะ สิบห้า แก้ว ต่อไปนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกลงใน สี่เหลี่ยมนะคะ น้ำมะเขือเทศในเหยือกมีปริมาตรมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าน้ำส้มในโถแก้ว จากข้อ สองนะคะ น้ำมะเขือ น้ำมะเขือเทศในเหยือก มีปริมาตรเท่ากับ สี่ แก้วใช่ไหมคะ แล้วก็ในข้อสาม น้ำส้มในโถแก้วมีปริมาตรเท่ากับ สิบห้า แก้ว ดังนั้นน้ำมะเขือเทศในเหยือกก็มีปริมาตรเป็นยังไงคะ สี่ เป็นยังไงกว่า สิบห้า สี่ น้อยกว่านะคะ ก็จะได้ว่าน้ำมะเขือเทศในเหยือกมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำส้มในโถแก้ว ต่อไปนะคะ น้ำสับปะรดในขวดมีปริมาตรมากกว่า น้อยกว่า น้ำมะเขือเทศในเหยือก น้ำสับปะรดในขวดมีปริมาตรเท่ากับกี่แก้วคะ ในข้อหนึ่ง แปดแก้ว แล้วน้ำมะเขือเทศในเหยือกมีปริมาตรเท่ากับกี่แก้วคะ สี่แก้ว แปด เป็นยังไงกว่าสี่คะ แปด มากกว่าสี่ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าน้ำสับปะรดในขวดมีปริมาตรมากกว่า น้ำมะเขือเทศในเหยือก เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการวัดปริมาตร ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ